เรามาศึกษาการเขียนตัวดำเนินการแบบย่อนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็น การเขียนนะฮะที่เกิดขึ้นนะครับ จากตัวอย่างข้างล่างนี้นะครับผม ถ้า sum เท่ากับ sum บวก x นะครับ สามารถเขียนแบบย่อได้ sum บวกเท่ากับ x นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ plot นะครับ plot คูณ สองจุดห้า นะครับ ถ้าเขียนแบบเต็มจะเป็นทางขวามือนะครับ เขียนแบบย่อจะเป็นทางซ้ายมือ ก็จะเห็นว่าเราจะใช้เครื่องหมายทางด้านการดำเนินการบวกลบคูณหารนะครับ มาใส่ด้านหน้าและตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ ก็จะมีผลลัพธ์เหมือนกับทางด้านขวามือนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเขียนแบบย่อนะครับ ซึ่งถ้าเราเจอการเขียนแบบนี้เราจะได้เข้าใจนะครับว่า เป็นการเขียนแบบเต็มเหมือนทางขวามือนะครับ ทางซ้ายมือก็จะคือการเขียนแบบย่อนะครับ คราวนี้ก็จะมีการเขียนแบบย่อหลาย ๆ แบบนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราใช้เครื่องหมายบวกบวกลบลบหน้านะครับ ตรงนี้ก็หมายความว่า เมื่อ n เท่ากับศูนย์นะครับ เจอ n บวกบวกก็จะมีค่าเท่ากับ n เท่ากับ n บวกหนึ่งบวกทีละหนึ่งนะครับ อันนี้คือเขียนแบบธรรมดา นี่เขียนแบบย่อ แล้วย่ออีกแบบหนึ่งก็คือใช้บวกบวกลบลบ สังเกตว่า n เนี่ยบวกทีละหนึ่ง ก็ n จะมีค่าเท่ากับหนึ่งในบรรทัดนี้นะครับ บรรทัดที่สองบวกอีกครั้งก็เป็นมีค่าเท่ากับสอง ลบไปหนึ่งครั้งก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น เครื่องหมายทางด้านบวกลบนะครับผมบวกบวกลบลบ คราวนี้การทำงานทางด้าน เครื่องหมายตัวดำเนินการนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเรื่องบิตเรื่องอะไรกันนะครับ ในการคำนวณนะครับ คราวนี้เดี๋ยวไปดูตัวซอฟต์แวร์นิดนึงก่อนที่เราจะมา ที่การใช้งานเรื่องเรื่องบิตตัวแปรนะครับ ครับผม ก็ถ้าเราเห็นจากตัวอย่าง นี้นะครับ ผมก็ มีการประกาศตัวแปร a b sum เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็ a เท่ากับห้า b เท่ากับสามนะครับ ผมก็ เอา sum นะครับบวก a นะ sum เดิมเป็นศูนย์บวก a ก็เป็นห้านะครับ เก็บไว้ใน sum ผลลัพธ์ออกมาไงครับ เราก็สั่งรันนะครับ ก็จะออกมานะฮะเป็นตัวโปรแกรมก็คือ วี แอล หนึ่งนี่ผมเปลี่ยนเป็น วี แอล สอง สักนิดนะครับ จะได้ดูข้อแตกต่างเกิดขึ้น นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า ไอ้เจ้าตัวเนี้ยก็โชว์ห้านะครับ โชว์ห้าทั้งหมดนะครับ คราวนี้ถ้าผม นะครับ ใช้เจ้าตัวเขียนแบบย่อแล้วครับ เราจะเขียนแบบย่อแบบนี้ได้ยังไงนะครับผม เราก็ใช้เครื่องหมาย บวกไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ลบ sum ไปหนึ่งตัวนี่นะครับผม เราก็สั่งรันกันนะครับ ก็จะได้ เหมือนเดิมนะครับ ห้าห้า นะครับผม คราวนี้สิ่งที่อยากจะมาแสดงให้กับทุกท่านเห็นนะครับ เราก็สามารถถ้าผมเอาบรรทัดนี้นะครับ ไปไว้ในนี้เลยก็ได้อยู่นะก็ได้เหมือนกัน นะครับ ก็ได้เหมือนกัน นี่ก็ทำให้เห็นนะครับ สั่งลั่นนะครับ โอเค ก็จะเห็นนะครับ นี่ก็คือการเขียนแบบย่อนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดผมใช้เครื่องหมายสังเกตที่ห้านะครับ ผมบวกทีละหนึ่งเข้าไป นี่ก็คือบวกทีละหนึ่งเข้าไปนะครับ สั่งรันนะครับ ก็จะกลายเป็นหกเห็นไหมครับ บวกทีละหนึ่ง คราวนี้เครื่องหมายบวกบวกลบลบเนี่ยครับ เราต้องทำความเข้าใจเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าบวกบวกอยู่ข้างหน้าเนี่ย ความหมายก็คือซอฟต์แวร์จะบวกก่อนนะครับ แล้วจึงค่อยแสดงผลนะครับ นี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ value ศูนย์ หนึ่ง กับ ศูนย์ สอง ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญในเรื่องการแสดงผลบวกบวกลบลบของภาษา C นะครับ ก็คือนี่ผมทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็โชว์ผลซ้ำใน value ที่สามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมสั่งรันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า value ศูนย์ หนึ่ง นะครับไอ้ value หนึ่ง กับ value หนึ่งเนี่ยเป็นห้านะครับ บวกบวกหนึ่งนะฮะก็กลายเป็นหกนะครับ แล้วก็ซ้ำนะครับ โชว์ซ้ำอีกทีนึงให้เห็น ถ้าเราเอาบวกบวกไว้หน้าเนี่ยนะครับ ความหมายของการแสดงผลนะครับ ก็คือเอาตัวแปรบวกก่อน แล้วจึงค่อยไปแสดงผล คราวนี้ผมทำให้ดูนะครับ ถ้าผมสังเกตอีกนิดนึงอ่ะกลับมาดูอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเราดูจากตัวเลขตรงนี้นะครับ เพื่อเห็นภาพนะครับ อ่าให้อย่างนี้นะครับ สังเกตบวกบวกเนี่ยจะอยู่ก่อนตัวแปรเนี่ย มันจะแสดงผลทันทีนะครับ คือจะจะแสดงผลหลังจากบวกก่อนนะครับ หลังจากบวกก่อนแล้วจึงค่อยแสดงผล ก็จะเห็นบรรทัดที่สองกับสามเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ คราวนี้ถ้าผมเปลี่ยนครับ เอาลบๆตรงเนี้ย ไอ้เอาบวกบวกเนี่ยไปไว้ข้างหลังนะ เป็นทั้งบวกบวกลบๆเลยนะครับ อันนี้ผมเอาไว้ข้างหลังเกิดอะไรขึ้น ลองรันดูนะครับ ครับสั่งรันนะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าไอ้เจ้าเอ่อ วา V V A L สองเนี่ยเป็นห้าครับ เพราะมันโชว์ผล sum ก่อนแล้วจึงค่อยไปบวกนะครับ มันโชว์ผล sum ก่อนแล้วจึงค่อยไปบวก ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ในการใช้เครื่องหมายบวกบวกลบลบนะครับ อยู่หลังหรืออยู่หน้าของตัวแปรเนี่ยมีความหมายสำคัญด้วยนะครับว่าถ้าอยู่หน้าอ่ากลับไปอยู่หน้าอีกทีนะครับ ถ้าอยู่หน้าแบบนี้หมายความว่าอะไรครับ หมายความพอสั่งรันปั๊บมันจะบวกก่อนแล้วจึงค่อยไปแสดงผล แต่ถ้าอยู่หลังครับ มันแสดงผลตัวแปรก่อนแล้วจึงค่อยไปบวกนะครับ และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในบรรทัดถัดไปก็จะเปลี่ยนค่านะครับนะครับ เปลี่ยนค่าไปอย่างค่าที่ถูกต้อง อันนี้เอาไว้ไว้ข้างหลังหมายความว่าบรรทัดที่มันแสดงผลเนี่ยจะยังแสดงผลตัวแปรตัวเดิมนะครับ แล้วก็มันจะแสดงผลถูกต้องในบรรทัดถัดๆไป ตัวแปรก็จะเกิดการเพิ่มค่า ตรงนี้ก็ให้เราระวังเรื่องการแสดงเครื่องหมายบวกบวกลบๆไว้ด้วยนะครับครับผม คราวนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องการคำนวณทางด้านนะครับ ตัวแปรนะครับที่เป็น and or นะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะกำหนดตัวแปรให้เป็นเลขฐานสองได้นะครับ ก็คือ a เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ b เท่ากับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เนี่ยนะครับ ถ้าเอาการคำนวณแบบระดับบิต ที่ผ่านมาบวกลบคูณหารนั้นเป็นการคำนวณแบบเลขฐานเลยนะครับ เลขฐานสิบมาบวกลบกันนี่ถ้า เรามาเลขฐานสองบ้างนะครับ เจอเครื่องหมาย and percent เข้าไป a and กับ b นะครับ ก็ ถ้าบิตเหมือนกันนะครับ ถ้าหนึ่ง หนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งก็จะกลายเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ก็จะกลายเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมไปทำตัวอย่างหนึ่งให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็คือผมจะไปแทนนะครับ ตัว วิธีคิดให้เห็นนะครับ ตัวอย่างนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราใช้นะครับ อย่างเช่น นะครับ A นะครับผมทำให้มันหนาหน่อยนะครับ นะครับ ถ้า A นะครับ A นะฮะของผมนะครับ เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วมา and นะครับ กับ B นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์แล้วกัน นะครับ มา and กัน มา and กันนะครับ ลักษณะของการ and นี่คล้ายๆกับสวิตช์แบบนี้ครับ นี่คือสวิตช์ไฟฟ้านะครับสวิตช์ไฟฟ้า นะครับ อ่านะสวิตช์ไฟฟ้า นะครับ ถ้า A B นะครับ แล้วนี่ output นะครับ เป็นหลอดไฟก็ได้ ให้เรานึกว่าเป็นหลอดไฟนะครับ อ่าจิ๊บจิ๊บจิ๊บเป็นหลอดไฟ อันนี้ก็ต่อวงจรครบนะครับ ต่อวงจรครบนะครับ เป็นลายนะ แล้วก็ neutral อ่านะครับ พอเรากดสวิตช์ถ้าตรงนี้ศูนย์ ศูนย์ output ก็จะเป็นศูนย์ด้วย ถ้าเรากดแค่ตัวเดียวศูนย์ หนึ่ง output ก็ยังศูนย์ต่อ นะครับ ถ้าหนึ่ง ศูนย์นะครับ output ก็ยังศูนย์อยู่ครับ เพราะ สวิตช์ยังกดไม่ครบ ถ้าเป็นหนึ่ง หนึ่งเมื่อไหร่นะครับ ก็ output นะครับ out ของเราก็จะกลายเป็นหนึ่งนี่ก็เหมือนกันนะครับหนึ่ง ศูนย์นะครับ หลอดไฟก็ไม่ติดก็กลายเป็นศูนย์นะครับ อ่า out ของเราก็เป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับ ก็กลายเป็นศูนย์เหมือนกัน หนึ่ง ศูนย์อ่าก็ยังกลายเป็นศูนย์ครับ อันนี้ศูนย์ ศูนย์ก็กลายเป็นศูนย์ถ้าเราเงื่อนไขเนี่ยหลอดจะไม่ติดเลยนะครับ เพราะว่า output เราจะกลายเป็นศูนย์หมดนะครับ อันนี้ and ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งขึ้นมานะครับ อย่างเช่นผมเอาตัวนี้เป็นหนึ่งสักตัวหนึ่งนะครับผม นะครับ เป็นหนึ่งสักตัวหนึ่ง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะกลายเป็นตรงนี้ผมเป็น ผมเป็นหนึ่งสักตัวหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่ง ตัวเดิมก็ยังเป็นศูนย์อยู่อ่านะครับ อันนี้คือลักษณะของการ and กันนะครับผม คราวนี้เราจะไปดู อีกตัวหนึ่งครับก็คือ or นะครับ or นี่หมายความว่าอะไรนะครับ or ก็คือ ในรูปแบบของการเขียนที่ ที่มีตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ก็จะออกเป็นหนึ่งเหมือนกันนะครับตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับหนึ่ง หนึ่งก็ออกหนึ่งนะครับศูนย์ หนึ่งก็ออกหนึ่งครับหนึ่ง ศูนย์ก็ออกหนึ่ง ถ้าเราไม่มีสัญญาณอะไรมาเลยศูนย์ ศูนย์ก็ออกศูนย์นะครับ อันนี้ก็คือ or นะครับอ่ะคราวนี้มันจะแตกต่าง or กับ and ยังไงนะครับ เมื่อสักครู่นะครับเรา เราก็ได้ศึกษานะครับ เจ้าตัวนี้ไปนะครับผมเจ้าตัวนี้ไปว่า อันนี้คือ and นะครับ เอามาดู or บ้างนะนะครับ ถ้าผม นะครับ กำหนด นะครับกำหนดตัว ตัวแปรเหมือนตัวตัวแปรนะครับ A นะครับ นะ A นะครับเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็ คำสั่ง or เนี่ยก็จะใช้ขีดนะครับ แล้วก็ B นะครับ ก็จะกลายเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งอ่าพยายามดูให้มันตรงกันนะครับผมอ่านะครับ ก็ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ อันนี้คือ or อ่า or กัน นะครับอ่าเดี๋ยวผม ลบสักนิดหนึ่งจะดูไม่ไม่สวยงามเท่าไหร่ อันนี้ and เนาะนะครับผม ก็ นะครับ ลบสักนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ or นะ O R or นะครับ ถ้าเปรียบเทียบสวิตช์ครับ ก็หน้าตาประมาณนี้ครับผม อ่าก็เป็นสวิตช์คู่ขนานกัน or ก็คือหรือนั่นเองนะครับ หรือเนี่ยก็คู่ขนานกัน สั่ง output ออกนะอันนี้ก็เป็น A อันนี้ก็เป็น B นะครับผม จากนี้สมมติว่าเป็นหลอดไฟแล้วกัน output หนึ่งก็คือหลอดไฟติดนะนะ นะครับคราวนี้ A นะ B นะครับ แล้วก็ output สังเกตนะครับ อันนี้สมมติถ้าเป็นลายนะครับ แล้วก็ neutral เนี่ยไฟครบวงจรนะครับ ถ้าเราทำการกดสวิตช์นะครับ ผมย้ายมานิดนึง จะได้ไม่ดูเป็นอักษรชิดกันหน้านะครับ คราวนี้ก็ ถ้าเรากดสวิตช์ถ้าเราไม่กดเลยศูนย์ ศูนย์ output เป็นศูนย์ครับ ถ้าเรากดสวิตช์สักตัวหนึ่งกด B ก็ได้ครับ กด B ปั๊บถ้าเกิดเรากดตรงนี้ปุ๊บไฟวิ่ง นะครับ ก็ทำให้ output ติดหลอดไฟติด ถ้าหนึ่ง ศูนย์ครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งเหมือนกัน ถ้าหนึ่ง หนึ่งเป็นไงครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งนะฮะนี่เราจะ output ถ้าเรามาดู out นะครับของตัวนี้ หนึ่ง หนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งครับศูนย์ หนึ่งก็ยังกลายเป็นหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ก็จะกลายเป็นหนึ่งเหมือนกันศูนย์ ศูนย์ก็เป็นศูนย์ครับตรงนี้ก็เป็นเลขฐานสองเวลาเลขฐานสองก็จะเขียนอย่างนี้นะครับนี่เลขฐานสองเลขฐานสอง เลขฐานสองครับก็จะกลายเป็นการอ่า and และ or กันระดับบิต นะครับอันนี้ and นะครับ and นี้ก็คือเปรียบเทียบ สวิตช์ที่อนุกรมกันนะแต่ถ้าเป็น or นะเปรียบเทียบเหมือนสวิตช์ขนานกันนะครับหรือหรือก็คือทางใดทางหนึ่งก็ได้นะครับผลลัพธ์ก็จะ อ่า output ก็จะเกิดขึ้นนะครับ ก็ถ้าเรามาดูการทำงานระดับบิตอย่างอื่นต่อนะครับ ก็จะพบว่า ตัว not เนี่ยก็คือตรงข้ามจากศูนย์เป็นหนึ่งจากหนึ่งเป็นศูนย์นะครับถ้าเราจะสังเกตเห็นนะครับจากศูนย์เป็นหนึ่งจากหนึ่งเป็นศูนย์นะครับผม อ่านะครับส่วน exclusive or นะครับหลักการจำง่ายๆครับก็คือ อ่าต่างเหมือนกันได้ศูนย์ต่างกันได้หนึ่งนะครับนี่ก็คือ bit exclusive or นะครับ exclusive or หนึ่ง หนึ่งเหมือนกันได้ศูนย์ครับต่างกันครับศูนย์ หนึ่งต่างกันได้หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ต่างกันได้หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นี่เหมือนกันก็ได้ศูนย์นะครับ จำเคล็ดลับง่ายๆครับ exclusive or นะครับก็คือ เหมือนกันได้ศูนย์ต่างกันได้หนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นการทำงานระดับบิต นะครับอันนี้ก็เป็น บิตนะครับวิสนะครับ shift ซ้าย shift ขวานะ shift จากขวามาซ้ายนะครับจากซ้ายมาขวานะครับ shift right shift นะครับ ก็จากซ้ายมาขวาของเรานะครับ A นะครับ ลักษณะของเครื่องหมายนะครับ มากกว่านะสองอันก็คือ shift เติมเลขศูนย์มาให้สองตัวจากเลขจากตัวตัวเลขฐานสองข้างบน แต่ถ้าเกิดเป็น shift left นะครับก็เติมศูนย์จากขวามาซ้ายนะครับให้เราสองตัว จากตัวแปรนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น shift นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับเรื่องตัวแปรนะครับตรงนี้ให้เรา ต้องทำความเข้าใจให้อย่างลึกซึ้งเลยนะครับว่าถ้าขนาดตัวแปรที่เราใช้นะครับในการคำนวณไม่ว่าระดับบิตนะครับหรือระดับการบวกลบเป็นเลขฐานนะครับ ถ้าเราเอาตัวแปรขนาดเล็กนะครับไปใส่ในตัวแปรขนาดใหญ่ทำไมเลขใหญ่ดูตรงไหนครับ double นี่ใหญ่สุดนะครับ integer เนี่ยนะครับก็จะเป็นระดับ รองลงมานะครับเราเอาตัวแปร i ไปใส่ใน d ซึ่งเป็น double นี้ได้โอเคนะครับแต่ถ้าเรา เอาอะไรครับผมนี่มาดูตัวอย่างนะครับ เราเนี่ยเอา d ครับซึ่งตัวแปรใหญ่สุดไปใส่ใน x เนี่ยครับ ซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะไม่สามารถรองรับได้เหมือนกับเราใช้ตัวแปรขนาดใหญ่ไปใส่ในตัวแปรขนาดเล็กเหมือนกับเราเอาน้ำในโอ่งเทลงไปในขันนะครับมันก็จะทำให้ซอฟต์แวร์ไม่สามารถที่จะ ทำงานได้อย่างถูกต้องมันก็เลยจะฟ้อง error นะครับแต่ถามว่าน้ำของเรามันจะเต็มโอ่งตลอดหรือไม่นะครับไม่จำเป็นครับยกตัวอย่างเช่นตัวเลข D ตัวเนี้ยแม้ว่าภาชนะเราจะใหญ่มากเป็นโอ่งเนี้ยแต่ตัวเลขมันน้อยมากสามารถจะใส่เข้าไปในตัวแปรขนาดเล็กได้เราก็แค่ resize ตัวแปรลักษณะตัวแปรโดยใช้เครื่องหมายวงเล็บนะครับโดยใช้ Data Type ของตัวที่ต้องการจะไปใส่คราวนี้ซอฟต์แวร์ก็จะเกิดความเชื่อมั่นนะครับว่าเราเนี่ยครับไม่ได้ใส่ตัวแปรขนาดใหญ่ในตัวแปรขนาดเล็ก แล้วทำให้เกิด error ครับเพราะเราระบุว่าตัวแปรขนาดใหญ่นั้นมีค่าเพียงพอที่จะใส่เข้าไปในตัวแปรขนาดเล็กนั่นเองอย่าลืมนะครับถ้าตัวแปรขนาดใหญ่ที่เราต้องการใส่ตัวแปรขนาดเล็กเราต้องมีการใช้เครื่องหมายวงเล็บใส่เข้าไปด้วยนะอันนี้ตรงนี้ก็คือเป็นกระบวนการนะครับของการใช้งานนะครับของตัวแปรนะครับตัวแปรแบบแบบที่เราชนิดของตัวแปรนะครับคราวนี้ถ้าเรามานะครับเรียนรู้นะครับเรื่องรูปแบบตัวแปรนะครับแล้วก็วิธีเขียนบ้างสักเล็กน้อยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูการเขียนนะครับผมก็จากเดิมที่เราเคยเห็นนะครับอันนี้ก็คือของเดิมที่เราเคยศึกษามานะครับอันนี้ก็เขียนแบบเต็มเขียนแบบย่อนะครับนี่ก็เรียนไปแล้วผมก็ใช้ตัวแปรนะครับ ศูนย์ บี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ A นะครับคราวนี้ตัวแปรนะครับ ศูนย์ บี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับสมมุติถ้าผมเอาตัวแปรนะครับมา and กันก็คือ A and B นะครับผมอ่าส่วนนี้ก็คือ A นะครับเครื่องหมายขีดครับอยู่ตรงที่ขอขวดขอคนนี่แหละนะครับ B นะครับนะครับแล้วก็อันนี้ and กับ or นะครับผมเอาแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราเรียนรู้กันไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือ and or นะครับเอาเอาเอา exclusive กันสักนิดหนึ่งนะครับ exclusive ก็คือจะเป็นลักษณะของตัวหมวกนะครับตัวหมวกนี้จะอยู่ตรงแป้นนะครับหาสักนิดหนึ่งนะครับผมนานๆใช้สักครั้งหนึ่งนะครับผมตัวหมวกตรงนี้นะครับหาแป๊บหนึ่งนะครับครับตัวหมวกนะครับหรือว่า exclusive or เนี่ยอยู่ตรงหมายเลขหกนะครับผมแล้วก็ B คราวนี้เราลองโชว์นะครับค่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ามาดูครับค่ามันแสดงถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับอันแรกนะครับ A and B นะครับก็คืออ่า ศูนย์ ศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ได้ได้ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะก็จะมีแค่หนึ่งกับหนึ่งเท่านั้นนะครับ เลขฐานสิบก็ออกมาเป็นเลขหนึ่งอันนี้ถูกต้องนะครับผม อันนี้ก็จะถูกต้องนะครับผม นะครับ A and B นะครับ สังเกตหนึ่ง ศูนย์ก็เป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่งก็เป็นศูนย์นะครับหนึ่ง หนึ่งตัวเลขสุดท้ายเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เอ๊ะทำไมแปลงเป็นตัวเลข ฐานสิบได้อย่างไรนะครับก็เอาละเดี๋ยวเรามาดูการคำนวณ ตัวเลขกันหน่อยนะนะครับผม นะครับ โอเคนะครับการคำนวณเลขฐานสองนะครับ ยกอย่างเช่นถ้าเลขฐานสองนะครับผมเอาแค่สี่บิตนะครับอย่างเช่นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็แยกมานะครับก็เป็นอันนี้คือ อ่าเป็นเลขฐานสองก็จะห้อยอย่างนี้อ่านะครับเลขฐานสองความหมายคืออะไรนะครับความหมายคือหนึ่ง คูณสองยกกำลังศูนย์นะครับแล้วก็ มาบวกกับอะไรนะครับ มาบวกกับศูนย์ คูณสองยกกำลังหนึ่งนะครับนี่คือตำแหน่ง นี่คือตำแหน่งที่หนึ่งนะครับตำแหน่งที่ศูนย์นะครับอันนี้ก็เป็นไงต่อ แล้วมาบวกกันนะครับก็กลายเป็น ศูนย์นะครับ เอ้ยโทษทีครับก็กลายเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งคูณสองนะครับยกกำลังสองครับส่วนส่วนบวกศูนย์ด้านหน้าก็เป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับก็ขอไม่คำนวณสองคูณ อ่ะหนึ่งคูณสองยกกำลังศูนย์นะฮะก็คือ อะไรยกกำลังศูนย์ก็ได้หนึ่งนะครับก็ได้หนึ่ง บวกนะครับ สองยกกำลังหนึ่งก็คือได้สองนะครับแล้วก็มาบวกกับอะไรนะครับหนึ่งคูณสองยกกำลังสองสองสองสี่นะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นนะครับเอ่อสองสองสี่ก็เป็นสี่นะครับสี่บวกสองบวกหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็น เจ็ดนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเจ็ดนะครับเท่ากับเจ็ด เจ็ดตัวนี้ก็จะเป็น ค่าเลขฐานสิบนะครับอันนี้คือลักษณะของการบวก นะครับตัวเลขเวลาเป็นเลขฐานสองนะครับ นะครับอันนี้คือวิธีบวกนะครับผม นะครับถ้าเกิดผลลัพธ์ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยก็จะกลายเป็นเจ็ดนะครับผมอ่ะคราวนี้มาดูนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ แอนกันเป็นยังไงมาดูนะครับ หนึ่ง หนึ่งก็ได้หนึ่งเห็นไหมครับศูนย์ หนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ก็ได้หนึ่งนะครับศูนย์ ศูนย์นะครับ ศูนย์ ศูนย์นะครับก็ จะได้ศูนย์นะครับคราวนี้ A and B นะครับก็จะได้ ศูนย์ ศูนย์นะครับศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ หนึ่ง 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 สามตัวนะครับ A ตรงนี้เรามาดูกันนิดนึงนะครับ สองยกศูนย์เป็นหนึ่งนะครับแล้วก็อ๋อนี่โทษทีครับผม ตรงเนี้ยมันได้ศูนย์ครับเพราะศูนย์คูณสองยกกำลังหนึ่งตรงนี้ได้ศูนย์นะครับ อ่าตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สองนะครับไม่ได้นี่จะไม่ใช่สองนะครับ ลืมไปนะครับผมอันนี้ได้ศูนย์ครับเพราะว่าศูนย์ตรงนี้ไม่ใช่ได้เจ็ดนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ห้านะตรงนี้จะได้ห้า นี่ก็จะได้ห้านะครับผม จะได้ห้าห้าเลขฐานสิบแต่เมื่อกี้นะครับศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ วิธีการคิดเลขฐานง่ายๆนะครับ ถ้าแปลงเลขฐานสองเลขฐานสิบเนี่ยเขาจะจำค่าประจำหลักเอาไว้นะครับก็คือ อ่า แปดสี่สองหนึ่งอันเนี้ยนะครับเขาก็จะท่องเพราะค่าประจำหลักของมันเนี่ยครับยังไงศูนย์หรือหนึ่งไปคูณค่าประจำหลักมันก็จะได้ตัวเลข ตามค่าประจำหลักอยู่แล้วเขาเลยใช้การคิดก็คือแปด สี่ สอง หนึ่งเขาจะเขาจะมองแบบนี้เลยนะครับ เลขหนึ่งก็จะผลลัพธ์ก็คือเป็นหนึ่ง บวกสอง บวกสี่ อ่าตรงนี้แปดนี่เป็นศูนย์ก็เป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้บวกกันนะครับก็จะเท่ากับเจ็ด อ่านะครับเลขฐานสิบแต่ถ้าเกิดเป็น ตัวเลขอื่นบ้างล่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับถ้าเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งถ้าแปลงเป็นเลขฐานสิบทำยังไงครับ เราก็จำนะครับแปด สี่ สอง หนึ่ง อันนี้ก็เป็นค่าเป็นหนึ่งอันนี้ก็ค่าเป็นศูนย์อันนี้ก็ค่าเป็นสี่ นะครับแล้วก็กลายเป็นศูนย์มาบวกกัน มาบวกกัน ก็จะกลายเป็นห้าไหมครับ นี่เลขฐานสิบ ก็จะสังเกตไหมครับนี่เห็นไหมครับเป็นการคิดแบบเร็วๆนะครับก็จะกลายกันเป็นการแปลงเลขฐานอย่างง่ายๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ exclusive or ก็เช่นเดียวกันนะครับ ต่างกันได้ เหมือนกันได้ศูนย์ต่างกันได้หนึ่งแล้วก็จะกลายเป็น ศูนย์ หนึ่งนะนะครับอันนี้ มัน อันนี้หนึ่ง หนึ่งได้ศูนย์นะครับศูนย์ หนึ่งต่างกันได้หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ต่างกันได้หนึ่งก็กลายเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์คำนวณทำไมได้เลขหกอ่ามาดูกันนะครับ อ่า ถ้าเป็นอ่าผมเปลี่ยนเป็นสีดำนิดนึงก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับค่าประจำหลักมีอะไรบ้างครับ ก็คือแปด สี่ สอง หนึ่งครับ ก็จะกลายเป็นศูนย์ สอง สี่นะครับบวกกันได้เลยครับก็ได้หกครับผมเลขฐานสิบ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นจาก การ exclusive or กันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการ บวกลบตัวเลขนะครับเอ๊ะเป็นการ and การ or กันหรือ exclusive กันนะครับเราก็สามารถไปทบทวนกระบวนการเหล่านี้ได้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเราป้อนตัวเลขเป็นฐานสองนะครับเราก็ระบุ ศูนย์ บี นะนี่คือเลขฐานสองนะครับผมก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีครับผม